Money Expo
งาน Money Expo ครั้งที่ สิบสี่ ในปีนี้ เราก็ยังคงโซนต่างๆที่เป็นโซนสำคัญไว้ แต่ว่ารูปแบบการจัดโซน เราได้มีการปรับเปลี่ยน ระบบการจัดเพื่อให้ผู้เข้าชมงานสามารถที่จะเดินทางเชื่อมโยงไปถึงโซนต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ โซนหลักๆที่เรายังมีจัดออกเป็น สิบ โซนก็จะมีดังนี้นะครับ ก็โซนหนึ่งก็คือตลาดเงินนะครับ ตลาดเงินก็จะประกอบด้วยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ เอกชน กลุ่มธนาคารของรัฐ กลุ่มธนาคารต่างประเทศ แล้วก็กลุ่ม นอนแบงก์ โซนที่สองเป็นโซนตลาดทุนนะครับ นำโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมทั้งตลาดในเครือ เช่นตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตลาด เอ็ม เอ ไอ ตลาดตราสารหนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในโซนนี้จะมี บริษัทหลักทรัพย์และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมเข้ามาร่วมถึง ยี่สิบเจ็ด บริษัทนะครับ โซนที่สามเป็นตลาดทองนะครับ โซนนี้ก็จะ มีตั้งแต่ Gold Future นะครับ Silver Future ไปจุดจนถึง ทองคำแท่งนะครับ เหรียญที่เหรียญทองคำที่ระลึก แล้วก็ทองรูปพรรณ ซึ่งเพื่อจะให้บริการ ประชาชนผู้ที่เข้าชมงานได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้น โซนที่สี่เป็นโซนประกันนะครับ ซึ่งปีนี้มีบริษัทประกันชีวิต ประกันภัย เข้ามาร่วมงานมากที่สุดนะครับ กว่าทุกปี โดยมีถึง สิบเจ็ด บริษัทที่เข้ามาร่วมงานนะครับ โซนที่ห้าเป็นโซน Digital Banking ซึ่งโซนนี้ถือเป็นโซนใหม่ ที่เราเริ่ม ขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเสนอเทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆนะครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบันและที่จะมีขึ้นในอนาคต นำมาสาธิตแสดงให้ประชาชนได้มีความคุ้นเคยและเข้าใจเทคโนโลยีทางการเงินมากขึ้น โซนที่หกเป็นโซนท่องเที่ยวนะครับ โซนนี้ ก็ถือเป็นโซนที่ ปรับขึ้นมาตามนโยบายของการท่องเที่ยวเพื่อ นำแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นระดับ ไฮเอนด์ มานำเสนอในโซนนี้ ภายใต้แนวคิด Dream Destination นะครับ การครั้งหนึ่งต้องไป โซนที่เจ็ดเป็นโซนอสังหาริมทรัพย์นะครับ โซนนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงกับ สินเชื่อ บ้านของธนาคารพาณิชย์ ในแคมเปญ กู้ง่ายได้เร็ว โดยจะมี บริษัทอสังหาริมทรัพย์นำ บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์และคอนโด กว่าร้อยโครงการมาให้บริการในโซนนี้นะครับ และโซนที่แปดเป็นโซนรถยนต์นะครับ ซึ่ง มี แปด บริษัทที่ เข้ามาร่วมงานของเราในปีนี้ เพื่อ ช่วยให้ ธุรกิจ leasing การเช่าซื้อ ซึ่งมีอยู่แล้วในงานได้มีการขยายวงกว้างขึ้น โซนที่ เก้า โซนนี้เป็นโซนช้อปปิ้งนะครับ ในใน ของหนังสือในเครือ Gourmet Cuisine ซึ่งเราตั้งชื่อโซนว่าเป็น Gourmet Food Fair นะครับ โซนนี้ก็จะมีอาหารอร่อยนะครับ และเครื่องดื่มอร่อยที่จะมารองรับผู้ที่เข้าชมงานระหว่างที่รอในการทำธุรกรรม ซึ่งก็จะมีโซนนี้จะมีที่นั่งให้นั่งด้วยนะครับ แล้วก็โซนที่ สิบ ก็คือโซนใหม่เหมือนกัน โซนนี้เป็นโซน ห้าสิบ plus นะครับ ที่เข้ามาร่วมในงาน ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ภายใต้แนวคิด Spice up your life Fulfill your dream สีสันความฝันรางวัลชีวิต นี่คือทั้งหมดของภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในงาน รวมทั้ง กิจกรรมของการสัมมนา และกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตของศิลปินอีกนับร้อยรอบที่จะเกิดขึ้นในงานนี้นะครับ
แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ Challenger Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
Money Expo.